ประทานพร ให้ลูกหลาน มีโชคลาภมีโภคทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีแก้วแหวนเงินทอง ตักกินตักใช้ไม่พร่อง ปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยอัตภาพในการดำรงชีวิต ขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จใหญ่สูงเก้าเมตรประดิษฐานอาคารพระกุมารคำนะลูกทำบุญตามกำลังศรัทธา ร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทรับเหรียญหนึ่งรุ่นรวยสองร้อยล้านบาทไปได้เลยนะลูก